สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ใหญ่มาให้ชมกันนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้มาจากชาวบ้านเหมือนเดิมครับ นะครับเนื้อแน่นปึ๊กเลยครับ ดูในกรอบนะครับ ในตลับ นะครับ ข้างหลัง นะครับมีรอยมีนั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนจะถูกพิมพ์ ไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาออกจากกรอบให้ชมครับ ครับออกจากกรอบแล้วนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยงามมากครับเก่าปึ๊กเลยครับดูครับใกล้ๆครับดู ความเป็นธรรมชาตินะครับความแน่น ความแน่น ของเนื้อนะครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ ชัด ข้างใน ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อแน่นปึ๊กเลยครับดูขอบข้างครับขอบข้าง เห็นไหมครับ ขอบตัด ชัดเจนครับ ครับ ครับ ชัดเจนครับข้างหลัง ข้างหลังยังมี ความเป็น บ่อหรือน้ำตาลนะครับนะครับ ครับ นะครับ นะครับ ขอบข้าง ความชัดเจน ปึ๊กเลยครับความคมชัดนะครับข้างในวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับดู ตะแคงส่องนะครับ นะครับ ฐานสิงห์ดูฐานสิงห์นะครับดู ความเป็นธรรมชาตินะครับฐานสิงห์จะชัดเจนเป็น แข็งแรงบึกบึนเลยครับฐานสิงห์ฐานแรก ฐาน